ตอนนี้วิบากกรรมยังไม่จบครับสำหรับสิระจุกรู โดนปปชตั้งไต่สวนคดีที่ภูเก็ตปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบผิดจริยธรรมเสื่อมเสียเกียรติสสโอ้โหสิระโดนหนัก งานนี้ถ้าผิดจริงก็จบเลยอนาคตไปอ่ะสสสิระจบเลยหมดกันเลยแล้วเรื่องความเป็นสสเนี่ยเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของนายสิระเจนจาคะ เมื่อเช้าก็คุยกับนายสิระเจนจาคะประธานกรรมาธิการกฎหมายตอนนี้วิบากกรรมยังไม่จบครับสำหรับสิระจุกรู ปรากฏเป็นไงครับ ปปชตั้งไต่สวนนายสิระสสเขตหลักสี่พลังประชารัฐคดีภูเก็ต จำได้ไหมที่นายสิระเขาไปที่ภูเก็ตแล้วก็ไปพูดกับตำรวจแล้วก็เสร็จแล้วเขาก็โดนด่าว่ากลางกลางกลางอ่ะอืมอืมอืมคุณทำกับผมแบบนี้ได้ยังไงผมเป็นสสนะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะอ่าสิระเนี่ยเรื่องในอดีตครับ นะโดนปปชตั้งไต่สวน นะครับนะคดีที่ภูเก็ตปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ผิดจริยธรรมเสื่อมเสียเกียรติสสโอ้โหสิระโดนหนัก เนี่ยขนาดเป็นข่าวของสสสิระซึ่งเป็นเพื่อนผมเนี่ยผมยังอ่านเลยครับ นับภาษาอะไรกับคนอื่นนะครับผมอ่านเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยเนี่ยสิระเนี่ยเป็นเพื่อนผมนะแต่ว่าอันไหนทำดีก็ดีอันไหนทำไม่ดีผมก็ ไม่ได้สนับสนุนนะสสสิระมันมันนะก็ยังคุยกันอยู่เมื่อเช้าก็คุยกัน นะนี่นะครับในสำนักงานปปชเขาบอกว่าสิระเจนจาคะนะยังมีพฤติกรรมรู้เห็นหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตน แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบอันนี้เป็นข้อกล่าวหาของปปชกับนายสิระ เห็นไหมผมพูดเต็มที่เลย นะเป็นกลางไหมล่ะ ฮะนี่ขนาดเรื่องสิระเนี่ยบางคนเนี่ยเฮ้ยเป็นเพื่อนกันเราไม่เอาเรื่องของเพื่อนมาพูดไปอย่างนี้ผมพูดเลยนะ โดนกล่าวหา นะปปชกล่าวหาอีกว่าไม่ประพฤติตนอยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีของประชาชนไม่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยุติธรรมอิสระเป็นกลาง และปราศจากอคติให้ข้อมูลข่าวสารแก่ประชาชนก็คือให้สัมภาษณ์ หรือสื่อมวลชนไม่ถูกต้องครบถ้วนบิดเบือนโอ้โหสิระโดนหลายดอกเลยเว้ย นะครับนี่เขากล่าวหาสิระว่าเวลาให้สัมภาษณ์เนี่ยให้ข้อมูลบิดเบือนไม่ครบถ้วน ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งโอ้โห โดนหลายดอกเลยเว้ย และไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ อันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดมาตรฐานทางจริยธรรมจุกรู นี่ครับ สิระโดนต้องไม่รู้กี่ดอกนี่ผมยังอ่านเลยเนี่ยถือว่าผมเป็นไงเป็นกลางไหม นะทั้งๆที่ผมกับสิระนี่เป็นเพื่อนกันเนี่ยเนี่ย ใครๆก็รู้นะแต่ผมก็อ่านเนี่ยเนี่ยมันเป็นเรื่องเพราะสิระเป็นบุคคลสาธารณะเป็นสสเป็นประธานการมาธิการกฎหมาย ไม่ใช่เป็นคนกระจอกงอกง่อยสิระไม่ใช่คนธรรมดานะครับ นะอีกไม่นานเร็วๆนี้ นะ ถ้า ถ้าไม่โดนสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือติดคุกซะก่อนนะ อีกไม่นานก็ได้เป็นรัฐมนตรี นะผลงานอย่างสิระเนี่ยเข้าตาพลังประชารัฐเข้าตาลุงป้อมอยู่แล้วนี่ผมพูดตรงไปตรงมาเลยแต่งานนี้แหละครับไม่รู้ว่าสิระจะรอดหรือไม่รอด นะครับเมื่อเช้าได้ผมได้มีโอกาสได้คุยกับสสสิระเจนจาคะประธานการมาธิการกฎหมายเฮ้ยมันถามว่าท่านรู้หรือยังบอกรู้แล้ว นะรู้แล้วว่าโดนเนี่ยปปชเนี่ย ตั้งเขาเรียกอะไรวะ ตั้งคณะไต่สวนแล้ว คำว่าตั้งคณะไต่สวนนี่ก็คือก็ทำการไต่สวนดูว่าคุณสิระทำผิดหรือไม่ยังไม่ได้มีการชี้มูลนะครับพี่น้องประชาชนครับบางคนพอเห็นข่าวก็งับเลยไม่ใช่นะครับ เรานำเสนอข้อมูลข่าวสารแบบกลางๆนี่ขนาดสิระเนี่ยพรรคพวกผมเนี่ยผมพูดเลย งานนี้ถ้าผิดจริงก็จบเลยอนาคตไปนะสสสิระจบเลย หมดกันเลยแล้วเรื่องความเป็นสสเนี่ยก็จะตามเอ๋ปรินา นะเพื่อนซีไปต่อเพราะเอ๋ปรินาก็โดนไปเนี่ยเรื่องเดียวกันนะครับปปชส่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตอนนี้ก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วคุณสสเอ๋ปรินา นี่สิระก็เป็นเพื่อนสนิทกัน นะครับ นะผมถามท่านสสสิระบอกว่าเขาไม่ได้ทำความผิดเราก็ไม่เป็นไรก็สู้กันไปเราต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสสสิระและปปช เราพูดกลางๆเห็นนะ ไม่เห็นมีทัวร์ลงเลยเพราะอะไรผมก็พูด นะ คุณสิระเจนจาคะเป็นสสเป็นประธานการมาธิการเขาเป็นบุคคลสาธารณะเขาถูกกล่าวหาเขาก็สู้กันไป ไม่ต้องไม่ไม่ต้องร้องไม่มีอะไร นะสิระเขาก็พร้อมไม่พิสูจน์ตัวเอง ผมถามว่าทำจริงเขาบอกเปล่า นะเออนะเขาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตัดสินไปแล้วก็น่าจะจบแล้วเรื่องนี้ผมไม่มีความผิดเขาว่านะ นะว่าผมไม่ได้แทรกแซงการทำงานของตำรวจภูเก็ต นะแล้วก็ที่ตะวงตวาดตำรวจนั่นก็ไม่ใช่แล้วครับผมเป็นคนเสียงดังจุกรู นะครับก็ว่ากันไปครับ ก็ดูกันต่อไปว่าสสสิระเจนจาคะจะรอดหรือรอดหรือไม่ นะ นะถ้าโดนชี้มูลมันก็ไม่รอดก็ต้องไปส่งศาลฎีกาศาลฎีกาพอรับคำร้องปุ๊บก็อาจจะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เหมือนคุณเอ๋ปารีณาก็ดูกันต่อไปครับรอดไม่รอดก็แล้วแต่พยานหลักฐานก็แล้วแต่กรรมนะครับ เห็นไหมครับผมยังเอาเรื่อง นะของคนที่เป็นเพื่อนฝูงมาพูดเลยไม่เห็นมีปัญหา เราเป็นบุคคลสาธารณะโอ้โหเอาเรื่องมาพูดก็ไม่เป็นไร นะครับนะครับเราต้องแบบใจกว้างๆนะรายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้กับประชาชนพี่น้องครับ ใครมีเรื่องอะไรต่างๆที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมสามารถนำเข้ากันมาธิการกฎหมายได้ผมประสานให้ เรื่องอะไรกันแล้วแต่ถ้าตำรวจไม่ทำงานข้าราชการไม่ทำงานผู้ว่าไม่ทำงาน หน่วยงานไหนก็แล้วแต่นะถูกข่มเหงรังแกส่งมาผมส่งเข้าไปที่ประธานกรรมาธิการสิระได้ ไม่ยากครับจัดการให้ได้เลยครับพี่น้องขอให้ติดตามทนายคลายทุกข์ไว้ กรรมาธิการกฎหมายมีสิระเจนจาคะเป็นประธานและมีสสทุกพรรคเป็นกรรมการไม่ไม่ใช่ กรรมาธิการกฎหมายไม่ใช่ของสิระคนเดียวเขาเป็นแค่ประธาน นอกนั้นมีสสอีกสิบห้าคนเยอะแยะมีทุกพรรคก้าวไกลเพื่อไทยนะเอ่อมีหมดครับ นะครับอันนี้เล่าให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะเอาเรื่องที่ท่านไม่ คิดดูแล้วเรื่องท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมส่งเข้ากันมาธิการกฎหมายก็ส่งมาหาผมผมทำการกลั่นกรองข้อมูลปุ๊บส่งไปยังท่านประธานสิระได้เลย เห็นไหมครับรายการมีประโยชน์ไหมครับเข้ามาแล้วช่วยแชร์ด้วยครับนะครับขอบคุณมากครับแชร์ด้วยแล้วกดติดตามเพจด้วย กดติดตามเพจด้วย นะครับส่วนใครไม่ติดตามไม่เป็นไรแต่พี่น้องช่วยหาคนกลุ่มใหม่ๆที่สนใจ สนใจบ้านเมืองเข้ามาติดตามหน่อย นะนะฝากฝากเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยไปบอกบอกหาคนใหม่ๆมาฟังรายการที่มันมีประโยชน์คุณฟังแล้วชีวิตมันดีขึ้น อะไรที่คุณไม่ได้รับความเป็นธรรมจะได้รับความเป็นธรรมที่นี่ทุกเรื่อง นะที่ไหนไม่ให้ออกสื่อมาที่นี่เดี๋ยวผมประสานงานให้ นะอันไหนถ้าเรื่องใหญ่เรื่องโตเอาเข้าสภาผู้แทนราษฎรไปเลย ส่งสสไปถามกระทงกระทู้ในสภาเลยผมจัดการให้เสร็จเพราะฉะนั้น ฝากพี่น้องประชาชนนะครับที่สนใจข้อมูลข่าวสารช่วยกันกระจาย นะครับนะนะครับ แล้วใครมาป่วนเนี่ยช่วยจัดการให้ผมด้วย ช่วยทำความเข้าใจกับมันหน่อยว่าโอเคมันไม่ชอบก็ออกไปไม่ต้องเข้ามานะครับนะเราไม่สนใจพวกดราม่งดราม่าอะไรต่างๆนะเรา ต้องการช่วยเหลือประชาชนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของท่านสสศิระ นะครับเห็นไหมตรงไปตรงมา บางคนเรื่องแบบนี้ก็บอกถ้าเป็นเพื่อนฝูงไม่อ่านข่าวอ่านหมดเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นคนบางคนเนี่ยเวลาผมพูดถึงแล้วเนี่ยโอ้โหบางคนโกรธเลยทัวร์มาลงอะไรต่างๆเนี่ยอย่านะเราใจกว้างนะ